ต้มเส้นก๋วยจั๊บญวน สามที่ครับผม สามที่ ลูกค้าสั่งเพิ่มมาพอดีเลย ตอนแรกสั่งสองที่ เพิ่มไปนิดนึง เส้นเราจะไม่ล้างน้ำออกนะครับ เพราะว่าจะทำให้น้ำเข้มข้นขึ้นนะครับ จากแป้งที่คลุกมากับเส้นนะครับ ตักฟองออกนิดนึง ต้มให้เส้นใสนะครับ รสดี 1 ช้อน ซีอิ๊วขาวประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง อันนี้เราไม่ต้องปรุงมากนะครับ เพราะว่าลูกค้ามีเครื่องปรุงให้แล้วนะครับ เครื่องปรุงอยู่ด้านบนนะครับ เส้นใสแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยครับ ตีหมูให้แตก เสร็จเรียบร้อยครับ เอาไปลงถ้วยเลย เอาแบ่งเส้นก่อน ก็หมูยอนะครับ หมูยอเส้น ต้นหอม พริกไทย ตามด้วยกระเทียมเจียว เสร็จเรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟแล้ว ต้มเส้นก๋วยจั๊บเวียดนาม หมูสับ
ร้านไทยสามัคคีบ่